สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับเป็นปืนโมเดล Glock นะฮะในเวอร์ชั่นของ Galaxy ที่มาใหม่ล่าสุด วันนั้นผมทำรีวิวไปรู้สึก มันเหมือนกับความรู้สึกของผมมันยังไม่ครบทุกสี และอีกอย่างหนึ่งวันนั้นผมต้องขออภัยด้วย ลืมยิง full auto นะครับอาจจะดึกแล้วด้วยนะฮะอาจจะง่วงนอน ช่างยนต์อาจจะเบลอเบลอนะ วันนี้ขออีกทีหนึ่งครบห้าสีมาครับ เรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันเอ่อเมื่อกี้เราทำรีวิว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในโมเดล Galaxy ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูคลิปได้นะ ก่อนหน้านี้นะ ก็อย่างที่บอกครับย้อนอีกทีนึงก็คือหน้าตากล่องจะเหมือนกัน แต่เขาจะโรงงานจะติ๊กมาที่นะครับ ติ๊กมาที่ G ก็คือเป็นโมเดลด้ามเป็น Glock นะครับ สี บี เค ก็คือสีดำนะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม รุ่นที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือด้ามเป็น Glock ด้ามเป็น สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือ Hi-Capa นะครับ แล้วก็ด้ามเป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Hi-Capa เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอยู่นะฮะจากที่ผู้นำเข้าได้แจ้งมาว่าเดี๋ยวรอสักสักครู่หนึ่ง วันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นปืนโมเดลของ V Glock นะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือมาให้แล้วก็บอกสัดส่วนชื่ออะไรอุปกรณ์ของเขาแต่ละตัวนะครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง รายการถึงประกอบมาเป็นปืนได้ แต่เป็นภาษาไต้หวันหมดเลยนะครับดูรูปเอากันแล้วกันเนาะแต่โดยทั่วไปแล้วนะครับเราจะบอกว่ามันใช้ชุดลั่นไกของปืนโมเดล Glock ได้เลยนะครับ สีวันนี้ครบทุกทุกสีนะครับ มีห้าสี นี่คือสีดำนะครับ แกะกล่องจากโรงงานมาเราจะเจอกับหนึ่งปืนและแมกกาซีนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มีราง รางเสริมนะครับ มาให้สองชิ้น แปะด้านใต้ตัวนี้หนึ่ง แปะด้านบนตรงนี้อีกหนึ่ง มีน็อตมาให้หกตัวนะครับ ผมจะทำการเอามาวางบนหน้ากล่อง แล้วให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่ละตัวแต่ละสีนะครับ อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับสำหรับคนที่ดูแล้ว ดูแล้วว่าวันนั้นนะผมทำไม่ครบวันนี้ผมจะมาทำให้ครบทุกสีเลยนะครับ อ่ะ ตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบเพื่อนๆครับ ถ้าดูรีวิวแล้วชอบแคปหน้าจอได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นสี silver นะครับ สี silver สีเงิน พร้อมชุดอุปกรณ์ชุดราง เพื่อนดูรีวิวแล้วถ้าชอบก็แคปหน้าจอแต่ละสีได้นะครับ ผมจะแกะออกมาให้ให้เห็นทุกสีเลย ตัวที่สามเป็นสีทองนะครับ หรือสีส้ม สีโกลอ่ะ สีโกนะครับ สีโก ตัวที่สี่แห่มาแล้วครับ สีม่วง สีม่วงนี่ราคา สี่พัน นะครับ นี่ครับ สุดท้าย สุดท้ายเป็นสีนี่ครับ สีบลู อ่ะ วันนี้ครบห้าสีแล้วนะ ครบห้าสีแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าชอบก็สามารถแคปหน้าจอได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพลิกด้านนี้บ้างนะครับ ให้กล้องค่อยๆ ค่อยๆจับภาพให้ทีละตัวทีละตัวนะ น้องนัทก็จะจับภาพให้ ราคา ราคานะครับ แจ้งราคาเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น เจ้าตัวสี เงินตัวนี้นะครับ สีเงิน เฉพาะสีเงินนะเพื่อนๆ สีเงินจะอยู่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ขอแก้ไขราคานะฮะ วันนั้น แจ้งไปจะเป็น สี่พันสองร้อย หมดเลย วันนี้สีเงินนะครับ ราคาใหม่ สีเงิน สี่พันสองร้อย แต่ถ้าเป็นสีนี่ สีทองนะครับ สีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ ตัวปืนจะราคา เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้จะราคา สี่พัน หมดเลยนะครับ จะมีแค่สี silver สีเงินสีเดียวที่แพงกว่ากัน สองร้อย นะครับ ก็ถ้าชอบสีไหนก็ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะเอาสีไหนในแชทข้อความทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับ ช่องทางการติดต่อเพื่อนๆครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ในช่องทางนี้นะฮะ ก็คือ หนึ่ง วิธีการที่หนึ่งคือแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นชื่อคลิปวิดีโอว่าทดสอบ ปืน Galaxy Glock ดับเบิลยู อี นะครับ แตะตรงชื่อคลิปเลยนะ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นครับ ทุกคลิปวิดีโอย้ำนะครับว่าทุกคลิปวิดีโอไม่ใช่จะเป็นคลิปวิดีโอนี้ เป็นคลิปวิดีโอต่างๆในรีวิวของช่องที่ร้าน เพื่อนๆสามารถเข้ามาคุยกับพวกเรา มีแอดมินตอบนะครับ มีคนขาย มีคนตอบอยู่เกือบตลอดนะครับ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น แอดเฟซจากตรงนั้นมาได้เลย หรือว่าแอดไลน์จากตรงนั้นมาได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่ง ไปยัง Facebook ค้นหานะครับ พิมพ์ชื่อเพจเข้ามาว่า ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นะครับ พิมพ์ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นะครับ เจอโลโก้สีเหลืองกดถูกใจแล้วส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติม หรือใครสะดวกทาง ไลน์ นะครับ at เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับ at เอ็ม สี่ บี สองตัวนะ บี บี จี ยู เอ็น กัน แล้วก็ shop เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop ที่แปลว่าร้าน at เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop แล้วกดเพิ่มเพื่อนทักข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะครับ อีกเพจหนึ่งของที่ร้าน เพจชื่อเพจนี้เลยนะครับ ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ หจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ นี่นะฮะ แอดเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเพจหลักแล้วก็เพจสำรองของเรา ต่อไปเป็นอุปกรณ์พร้อมเล่น อุปกรณ์พร้อมเล่นก็คือเรารู้แล้วว่าปืนแต่ละตัวเนี่ย มันราคาไล่ๆกันหมดนะครับ สมมุติว่าผมเลือกสีทองเนี่ยแคปหน้าจอมาปุ๊บเลือกสีทอง อันนี้คือถ้าเกิดเอาแต่ตัวปืนเนี่ย สี่พัน บาทนะครับ ค่าส่งมันมีอยู่แล้วประมาณสองร้อยนะครับ เป็น สี่พันสองร้อย แต่ทีนี้จะเล่นได้มีต้องมีนี่ครับเพื่อนๆครับ แก๊สกระป๋อง สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งถุง ลูก หนึ่งถุง สี่พันนัด สองร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งถุงเนี่ยจะใช้แก๊สสองกระป๋อง แต่เราจัดแค่ชุดพร้อมเล่นคือหนึ่งชุดไปก่อนเนาะ แล้วก็มีซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับ เหมาะสำหรับงานเหล็กยางไม้พลาสติกนะครับ มีรูปปืนอยู่หน้ากระป๋อง ใช้สำหรับบีบีกันเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือทางร้านเราสั่งให้โรงงานบอสนี่นะครับ ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับบีบีกันลงไปด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะฮะ เราสั่งผลิตให้เลยนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร กลิ่นหอมใช้ง่าย หล่อลื่นบำรุงรักษาป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ปืนบีบีกันไม่ว่าจะเป็นปืนยาวอัดลมสไนเปอร์ ปืนสั้นอัดแก๊สควรจะมีใช้นะครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ย้ำว่าฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืน เราก็จะจัดให้หนึ่งกระป๋อง ซิลิโคนเนี่ยซื้อไปกระป๋องหนึ่งใช้ได้นานมากนะฮะ กว่าจะหมด ไม่จำเป็นจะต้องฉีดบีบีกันอย่างเดียวก็ได้นะครับ ฉีดปืนจริงก็ได้ ฉีดบานพับประตู ประตูรถยนต์ ซิลิโคน ยางปัดน้ำฝนอะไรอย่างนี้ฉีดได้หมดนะ ลองอ่านสรรพคุณข้างกระป๋อง แล้วก็มี speed loader นะครับ ตัวสำหรับกรอกลูกหรือว่ากดลูกลงไปนะครับ ตัวนี้ speed <laughs> loader หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะครับ สี่ชิ้นซื้อเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ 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 แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ เก้าร้อย บาท ขอค่าส่งอีกสองร้อยนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกกับอีก สี่พัน เพื่อนๆจะจบอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ชุดใหญ่พร้อมเล่นนะครับ พร้อมเล่นพร้อมดูแล คือของเราขายเป็นชุดใหญ่แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นบางเว็บหรือใน Lazada Shopee เนี่ย ทางร้านเราไม่ได้ไปขายใน Lazada Shopee นะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะมัน มัน ผมดูแล้วมัน ส่วนตัวผมนะ ผมดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึง เฉพาะในเฟซกับใน ไลน์ เนี่ย ทุกวันนี้ผมก็ขายซ่อมบริการ modify ปรับแต่งให้คุณลูกค้าคุยทางสองช่องทางนี้ แล้วก็แทบจะตอบกันไม่ทันอยู่ละนะครับ เราเน้นคุยลูกค้า เน้นบริการด้วยใจนะครับ ถ้าเป็น Lazada Shopee เนี่ยมันจะต้องมาผ่านฟิวเจอร์เขาผ่านเว็บเขาพิมพ์คุยเขาบางทีเราไม่ได้เข้าไปอ่าน ดังนั้นเราก็ไม่ได้ไปทำระบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งทางร้านเราไม่มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ที่ร้านนี่ก็คือเป็นขายแบบสดๆ ขายแบบตรงๆ ดูแลลูกค้ากันแบบคุยกับคนขายโดยตรงได้เลยนะครับ ก็ อย่างนี้ครับ ถ้าใครจะเอาแต่ปืนเราก็ขาย จะซื้อแต่ปืนกับแก๊สเราก็ขาย สามารถแยกได้หมดนะครับ แต่ถ้าให้เราจัดชุดให้ก็เป็นชุดตรงนี้เลย ชุดพร้อมเล่น เราดูแลบริการหลังการขายกันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการทิ้งลูกค้าขายมาสิบกว่าปีแล้ว อ่ะ อันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเรารู้แล้วว่าเราใช้อะไรบ้างในการเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกัน แต่ก่อนไปเรามาดูคุณลักษณะของตัวปืนนะครับ ข้อมูลของเราก็คือจะมีน้ำหนักนะครับ ความยาวตัวปืน ความยาวลำกล้อง ความแรงกระสุนนะครับ ตัวปืนเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ เรามาดูน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักตัวปืนนะครับ แปด แปด ห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่งนะครับ ก็ผมขออนุญาตเพิ่มราง ไปสองชิ้น ก็คือนี่ก็คือ อุปกรณ์ที่โรงงานให้มานะครับ เราติดตั้งที่ตัวปืน พอเราติดตั้งที่ตัวปืนน้ำหนักมันจะไปที่ประมาณแปดเก้าศูนย์นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้มันจะอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกับหนึ่งกิโลครึ่งเนาะ อันนี้มันอยู่ประมาณเก้าขีด ก็คือถ้าเป็นโมเดลก๊อกเนี่ยเฟรมล่างเป็น เอ บี เอส นะครับ พลาสติกโพลิเมอร์ แต่ถ้าเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มันจะเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ ใครยังไม่ได้ดูรีวิวลองย้อนไปดูได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นราง นะครับ คือเขามีรางมาให้เพื่อนๆนะครับ รางมาให้สองชิ้นที่ผมแกะออกมาเนี่ย แล้วก็มีน็อตมาให้อีกหกตัว ดังนั้น เราจะ ทำการติดตั้งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนที่ซื้อปืนไปถึงเสร็จปุ๊บ อยากใส่อุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายเลเซอร์นะครับ หรือว่าเลเซอร์อย่างเดียว หรือว่าใส่เป็นพวก red dot นะฮะ เราก็มาติดตั้งอุปกรณ์กัน วิธีการก็เอารางมาวาง ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูน็อตอยู่สาม สามรู เอาน็อต น็อตของเขาแล้วตรงรูเลยนะฮะ ใส่เข้าไป ประแจเบอร์ เอ็ม สาม ขันล็อกนะครับ อย่างนี้ ขันพอตึงมือพอนะครับ อ่า มันเป็นน็อตแบบเกลียวละเอียดนะฮะ ต้องค่อยๆหมุน ให้เขาเข้าล็อกนะครับ ถ้าอัด อัดแรงเกินก็กลัวจะ เกลียวมันจะรูดนะครับ นี่ มันจะมี มัดตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในช่องคัดปอก ถ้าเราใส่อย่างนี้มันก็จะดูไม่สวยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ช่องของเขา ก็ใส่ให้ตรงรูเนาะ นี่ถ้าเกิดเรากลับรางเนี่ยรูมันก็ไม่ตรงแล้วเพื่อน รูมันก็ไม่ตรงแล้วรูร้อยน็อตนะ ดังนั้นมันบังคับให้ใส่ให้ตรงรูนะครับ รางก็เป็นรางพิคาทินี่นะครับ ขนาดรางเนี่ยยี่สิบมิล สามารถหาซื้อ Red Dot ไอ เอ็ม อาร์ เอส อาร์ โอ นะครับ ซิก อะไรพวกนี้มาใส่ได้เลยนะครับ นี่ ครับ ประมาณนี้เนาะ เรียบร้อย พอใส่แล้วเป็นอย่างนี้ เท่เลย นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูปืนว่ามันมีระบบอะไรบ้าง ตัวโก่งไกถูกปรับแต่งมาให้ดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ เฟรมล่างเป็นโมเดลของปืน Glock สิบแปด เลยนะครับ เฟรมบนเนี่ยก็จะเป็นสีทองหรือว่าสีสีที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นแท่งอลูมิเนียมเลยนะครับ อลูมิเนียมเบาๆ ซี เอ็น ซี มานะครับ ด้าม ลายจับ checker หน้า กันลื่น checker หลังหรือว่าลายด้านข้างนี่ก็จะเป็นโมเดล Glock Gen สามนะครับลายเดียวกับโมเดล Glock Gen สาม ปุ่มปลดแม็กเป็นลาย Gen สามนะครับ Gen สาม สี่ ห้า Gen สาม ก็จะเป็นลายนี้นะครับด้ามสำหรับออกแบบมาสำหรับคนที่มือใหญ่นะครับมือใหญ่มือเล็กจับได้หมดแต่ถ้าเป็น Gen สี่ มันจะบางลงนะครับเฟรมมันจะบางแล้วก็ลายด้านข้างมันก็จะ ลายมันจะเป็นลายเนี้ยครับลายตัวเนี้ยมาอยู่ด้านข้างด้วยแล้วก็ปุ่มปลดแม็กก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้สำหรับปืน บี บีกันที่เป็นปืนโมเดล Glock เนาะแต่ว่าเอาละตัวนี้มันออกแบบมาทันสมัยดูสวยงามละแล้วก็ที่ ดู มีมิติมากขึ้นคือชุดลั่นไกนะครับชุดลั่นไกใหญ่ขึ้นลิ้นไกเป็นสีแดงนะเป็นลิ้นไกแต่งนะครับเหนี่ยวไกไม่เต็มนะครับไกกดไม่ได้เห็นไหมเนี่ยแต่เราต้องกดให้เต็ม มันก็จะมี safe อยู่ตรงนี้นะครับลิ้นไกตรงนี้เป็น safe กดถึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับแล้วตรงใต้ไกจะมีนี่ครับ เห็นไหมฮะตัวเนี้ย เป็น safe ขึ้นคันหลังก่อน เราเลื่อนตัวนี้มาแก๊ปเนี่ยล็อก ถ้าใครมี ลูกเด็กเล็กแดงที่บ้านแล้วก็สามารถ save save ไว้ได้นะครับถ้าเราไม่อยู่ แล้วเวลาเราจะปลดออกเนี่ยต้องหาอะไรมาดันนะเพราะว่ามันผมลองดูแล้วมันแข็งพอสมควรเลยเวลาปลด safe ออกนี่เรียบร้อยเลื่อนเลื่อนกลับนะปลด safe ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้เนาะนี่นี่ ตรงนี้ครับกดปุ่มปลดแม็กอ่า ตัวคันค้างสไลด์นะครับเนื่องจากสไลด์เนี่ยมันมันไม่ได้วิ่งนะที่วิ่งก็คือลำเลื่อนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับชุดนี้ ก็ถ้าเรายิงลูกหมด คันแขวนสไลด์จะขึ้นไปทำงานแบบนี้ เห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นไปดันตัวลูกเลื่อนตัวนี้ นะครับ อ่ะปลดลง ปลด safe ลงนะครับเรียบร้อย เรามาดูเรื่องของชุดลูกเลื่อนด้านหลังนะครับถ้าเป็นปืนก๊อกเดี๋ยวค้างไว้ก่อนปืนก๊อกนะครับเวลาเรายิงตัวนี้มันตัวลูกเลื่อนด้านหลังนี้จะจะวิ่งใช่ไหมฮะลูกสูบจะวิ่งลูกสูบมันถูกประกบด้วยตัวลูกเลื่อนตัวนี้นะครับมันจะมีโหมดในการปรับเป็น อันเนี้ย ถ้าหมุนถ้าเขี่ยไปทางด้านขวาเนี่ยฝั่งนี้นะจะเป็นจะเป็นตัวยิง semi นะครับถ้าเกิดปรับตรงนี้คลิกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ยิงแบบ full auto ยิงแบบ full auto นะครับยิงได้สองระบบเดี๋ยวผมเดี๋ยววันนี้ผมจะยิง full auto ให้ดูนะฮะ ปลดกลับเนี่ยพร้อมยิงนี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นแบบเรียบๆไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่เป็นที่จะต้องได้ใช้อยู่ฝั่งนี้เนาะไม่มีเนาะจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ได้ใช้ก็คือตัวกดสลักตัวนี้เพื่อถอดชุดบนออกแค่นั้นเองนะครับกดจากฝั่งขวาของปืน นะครับกดจากฝั่งขวาของปืนศูนย์หลังศูนย์หน้า ตัวนี้ผมชอบ ศูนย์หลังกับศูนย์หน้าเขามากเลยนะครับ เพราะว่าศูนย์หน้าเนี่ยมันเป็นศูนย์หน้าแบบยกสูงพ้นรางนะ แล้วก็เป็นเส้นเล็ง หนึ่งจุดห้า มิล fiber optic นะครับ ศูนย์หลังเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันปรับได้เพื่อนๆ มันสามารถปรับสูงต่ำของใบพายด้านหลังนี้ได้ แล้วก็สไลด์ใบพายด้านหลังเนี่ย ซ้ายขวาได้ นะครับ ปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริม ด้านบนใส่ dot ใส่ scope ใส่อุปกรณ์เสริมได้ อีกอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งก็คือตัวนี้ครับ นี่หมุนตัวนี้ออกนะ เราจะเจอกับอะแดปเตอร์ นะครับเป็นเกลียวมาให้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับใส่ silencer ผมลองเอา silencer มาใส่แล้วดูสวยอยู่ สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว เจ็ด นิ้วแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าจะแต่งแรงตัวนี้ง่ายเลยนะครับ ใส่ท่ออันนี้ท่อท่อมันวางอยู่ตรงปากท่ออยู่ท่อใน ท่อในนะ วางอยู่ตรงปากท่อนอกพอดี นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะใส่ท่อแต่งท่อรีดที่เป็นห้านิ้วอ่าเป็นเก้านิ้วเป็นสิบนิ้วก็แจ้งได้นะ เรามีชุดท่อรีดแต่งขายนะถ้าแต่งแรงเนี่ยสบายเลยตัวนี้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกับตัวนี้แต่งแรงได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์ใส่ท่อยาวโผล่หรือว่ายาวออกมาได้เลย ตัวนี้นะข้อดีของเขาเนาะ ใส่อุปกรณ์เสริมได้ง่ายนะ ใส่ไฟฉายเลเซอร์ มีแม็กยาวอ่าตัวนี้นะ มีแม็กยาวขนาดแม็กยาวห้าสิบนัดขายให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นของ Glock เลยนะ แม็กเดิมที่มา เออมีคำถามคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แม็กเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ย ตัวนี้ขออนุญาตใส่ก่อน เอาใส่ที่ทวนเข็มนะครับ ถ้าหมุนออกก็หมุนขวา แม็กยาวที่มาเนี่ย แม็กเดิมที่มาเนี่ยมันบรรจุอยู่ ยี่สิบสี่ นัดนะครับ สามารถใส่แม็กยาว อันนี้แม็กเดิมใส่เข้าไปนะ แต่ถ้าใส่แม็กยาวมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ แม็กยาวก็จะประมาณนี้ แล้วมีคำถามถามว่าแม็กเนี่ยมันสามารถไปใส่กับแม็กตัวนี้นะ ไปใส่กับปืน Glock ทั่วไปที่เป็น Glock สิบ สิบ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสี่ สามห้าได้ไหมใส่ได้เลยนะครับ ยางปากแม็กอาจจะดูว่าทรงเนี่ย ดูทรงไม่เหมือนยางปากแม็กตัวเดิมแต่แม็กเอาไปเสียบกับปืน Glock ทั่วไปแล้วยิงได้ปกตินะครับ อาจดูอาจจะดูทรงยางปากแม็กเป็นสีแดงเป็นทรงแต่ง แต่ว่าช่องนะครับรูตรงนี้รูสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่มันพ่นแก๊สขึ้นที่ลูกสูบอะ ครับพ่นแก๊สขึ้นที่ลูกสูบอะแบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันยิงได้เหมือนกันเนาะ อันเนี้ยเป็นยางปากแม็กแต่งมาจากโรงงานสีสีมันสีแต่งนะสีแดงเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอด นะฮะถอด อวิธีการถอดตัวปืนออกมา สมมุติว่าเรา จะทำการปรับ hop up ปรับ hop up คือเวลายิงไปแล้วลูกมันมุดบ้างมันเฉบ้างมันสูงมันต่ำไม่เท่ากันบางทีขึ้นคันล้างแล้วกำลังจะยิงคว่ำหน้าปืนลงเงี้ยปืนใหม่นะลูกกระสุนไหลออกปากกระบอกบ้างอย่างเงี้ยเจอนะในรุ่นในรุ่นปืนพวกนี้บางทีเจอปืนใหม่ โรงงานอาจจะไม่ได้ set hop มาให้ก็ทำการปรับได้ครับ วิธีการนะครับ อย่างที่ผมบอกพลิกมาด้านนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้ให้กด หา ตัวเอาประแจหกเหลี่ยมที่แถมมาในกล่องนี้ก็ได้ครับ กดตรงนี้ เนี่ยกดสลักตัวนี้นะพอมันโผล่มาฝั่งนี้นะครับ ดึงสลักออก ดึงสลักตัวนี้ออกมานะ มันเอาออกมาเลยก็ได้นะ หรือว่าดึงค้างไว้ก็ได้นะครับ ถ้าดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้ครับโยกโยกมันก็ออกมาละหลุดออกมา เสร็จปุ๊บกดตรงนี้ครับ กดด้านท้าย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ จุดนี้กด เห็นไหมฮะ มันออกหลุดออกได้เลยเพราะ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็หลุดออกมาได้เลย ตัวนี้เป็นตัวล็อก มีแค่นี้นะ อ่า พูดถึงเรื่องการปรับ hop up จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นไขควงแบน สามารถเอาไขควงแบนมา มาวางจับแล้วก็หมุน อันนี้ผมมีเล็บนะ ผมเอาปลายเล็บหมุนยังยังยังหมุนได้นิดนึงนะ แต่กลัวเล็บหักเนาะ ก็ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาที่ลูกเหิน ถ้าเกิดหมุนทวนเข็มลูกมุด ไอ้เราต้องยิงแล้วปรับตามระยะของเรานะครับ ตัว แมกกาซีนยางปากตรงนี้กับรูตรงนี้ ของลูกสูบก๊อกมันเท่ากันหมดนะครับ มันจะประกบกันหมีเวลาใส่ประกบเข้ามานะครับ เนี่ยไอช่องสี่เหลี่ยมของรูเนี่ยมันเท่ากันนะครับสำหรับลูกสูบปืนกล็อกทั่วไป แต่ลูกสูบเจ้าตัวนี้มันต้องใช้รุ่นของมันโดยตรงนะครับ มันไม่สามารถไปใช้ รุ่นเดียวกับกล็อกทั่วไปได้นะครับ เพราะว่าตูดมันจะเป็นตูดแบนนะครับ ตัวนี้นะ ตูดหลังลูกสูบนะ ลูกสูบจะเป็นลูกสูบแบบตูดแบน ก็ต้องใช้รุ่นของเขา ยาง hop เป็นยาง hop สีแดงนะครับ ยาง hop แต่งมาจากโรงงานแล้ว นี้นะครับ ปรับโหมดอยู่ตรงนี้เนาะที่เราที่เราปรับกันเมื่อกี้ นี่นะครับ ก็มีแค่นี้สำหรับการถอดประกอบบำรุงรักษา แต่ถ้าเกิดจะถอดเอาท่อรีดออกเราต้องคลายน็อตตัวนี้สองตัวนะครับ ประแจหกเหลี่ยมนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้นะครับ เอาลูกสูบออกมา น็อตตัวหลังเนี้ยล็อกล็อกคันค้างสไลด์เอาลูกสูบออกมาแล้วก็ไหลออกมาจากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาทำรีวิวให้อีกทีหนึ่งเนาะในการถอดเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไร ถ้ามีออเดอร์แต่งมาก็จะมาแต่งให้ดู นะครับ วันนี้ก็ดูรู้จักพื้นฐานของปืนก่อน เรามาดู frame ล่าง frame ล่างมี เป็นบูทนะครับ บูทสไลด์ก็จะเป็นบูทบูทเหล็กอยู่ นี่ขนาดเป็นขนาด เก้า มิลนะครับ ถ้าจะใส่ bearing hammer ก็ใส่ได้อยู่ ใส่บูท bearing hammer เก้า มิลได้นะครับ มีตัวรถนกนะ อันนี้เป็นตัวรถนกนะตัวนี้นะ reset ไกตัวนี้เป็น reset ชุดยิงนะครับ ซ้ายขวา อันนี้เป็น reset auto นี่ครับ ระบบก็ชุดด้านไกลตัวนี้ยกเอาชุดของปืนกล็อกสิบแปดมาใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ารู้ละ ทีนี้ประกอบกับ ใส่ด้านหน้าเข้ามานะครับ ใส่ด้านหลังเข้ามากดนิดนึงนะ กด แก๊ปล็อก ใส่สลักกลับคืน สลักนี้มันจะมีกิฟอยู่นะครับ ก็โยกอย่างนี้ ปึ๊บ นี่เรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับปืน Galaxy ปืน Glock น้ำหนัก ประมาณเก้าขีดนะครับ ความยาวอ่ะมาดูความยาว ความยาวตัวปืนนะครับ ความสูงก่อน ขออีกทีนึงนะ ความสูงหกนิ้วนะครับ รวมศูนย์หลัง ลำกล้องจนถึงศูนย์จนถึงด้านหลังเลยนะครับยี่สิบสองนิ้วหรือแปดนิ้วครึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นลำกล้องห้านิ้วนะครับ นี่ลำกล้องห้านิ้วเท่ากับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะเพราะเรือนฮอปอยู่ตรงนี้ ครับลำกล้องประมาณห้านิ้ว ความแรงที่สามร้อยบวก นะครับ ความแรงที่สามร้อยบวก อ่ะ เรามาดูวิธีการเติมแก๊สใส่กระสุนเล่นกันนะครับ สีเงินเนาะยิงตัวนี้ดีกว่า มันก็จะมีสีเงิน สีม่วงสีม่วงก็สวยนะ วันนี้มาครบทุกสีเลย ไหนๆก็มาครบแล้วจับขอยืมทำรีวิว <laughs> เอามาทำรีวิวกันนะฮะไอ้เพื่อนๆได้เห็นกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างแค่สีนะครับสีตัวนี้ สวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วแต่ชอบว่าจะชอบสีไหนแต่ตัวไอ้บ้องเนี่ยมันเป็นบ้องอลูมิเนียมผมมีร้านชุบอโนไดซ์อยู่นะสามารถเปลี่ยนสีอื่นได้นะถ้าถ้าไม่ชอบสีเดิม ไอในห้าสีเนี่ยถ้าถ้าอยากได้สีไหนก็ก็ก็คุยกับเราได้ <laughs> เราเราเอาไปทำอโนไดซ์ให้ได้นะครับ ก็จะเป็น ค่าชุบสีพิเศษ โอเคมาเดี๋ยวเรายิงสีเงินเนาะ ลองยิงสีเงินดูนะครับ นี่ครับพ่นซิลิโคนก็จะประมาณนี้นะครับ พอใส่ปุ๊บปืนก็จะดูเงางามขึ้นมาทันทีเลย โอ้สีเงินมันแจ่มดีเนาะมันเงินเงานะฮะ เราใส่ซิลิโคนแล้วนะครับต่อไปเป็นการใส่ ลูกปืนนะครับลูกปืนก็ใส่ใน speed loader หนึ่งถุงสี่พันนัดเอามาเทใน speed loader นี่ก่อนก็ได้ ใส่ให้แบบเต็มเต็มประมาณนี้นะครับ คือจริงๆเราจะจะบอกว่าเราเทลูกปืนใส่มือเราไม่ใช้ก็ได้นะ speed loader แต่ทีนี้มันจะสเปะสปะมากเลยเพื่อนๆก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราใส่ที่ปากปากแม็กเนี่ยมันต้องอาศัยกดกดกด บางทีเราก็กลัวปากแม็กมันจะเสียใช่ไหมครับเราดึงมาข้างล่างเนี่ย ใส่บางทีมันก็อาจจะใส่ตกบ้างอะไรบ้างแล้วลำบากใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลยต้องแนะนำเป็นไอตัวซิลิโคไอตัว speed loader เนี่ยใส่ซิลิโคนแล้วเนาะ speed loader ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยเสร็จละเร็วด้วย ต่อไปเป็นการเติมแก๊สนะครับอ่าแก๊สอยู่นี่แก๊สที่เราแกะแล้วแก๊ส อี ที พันแก๊สแรงวิธีการเติมแก๊สที่ถูกต้องต้อง อย่างนี้นะครับ ผิด <laughs> เดี๋ยวนะถูกคืออย่างนี้ ถูกคืออย่างนี้นะอันนี้คือบางคนน่ะเล่นไม่เป็นผมต้องพูดทุกคลิปเลยนะเพราะว่าคนที่ซื้อปืนไปบางทีเอาอย่างเงี้ย ไม่มีแรงกดลงก็จับกดอย่างเงี้ยลองดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้น เอาใหม่ อันนี้มันมีเมื่อกี้มันมีแก๊สอยู่อย่างเงี้ยดูดูนะ มันจะเข้าแต่เข้าแต่ เข้าแต่ลมนะครับ แรงดันโดยทั่วไปมันจะไม่เข้า เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิด อย่างนี้ เหมือนตอนแรกอะเราแบบแค่นี้นะเราเติมแบบถูกนะดูนะ แก๊สมันเข้าเยอะมาก ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าจับพลิกตั้งอย่างนี้แล้วกดลงตรงๆ นับในใจสักห้าวินะครับ ห้าวิอย่างเงี้ยสักสามครั้ง ไม่ใช่สิ ห้าวิสัก ห้าครั้งนะครับ เต็มแม็กนะครับ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยเฉลี่ยก็คือประมาณสามวินะครับ แล้วก็เติมอย่างนี้ห้าครั้ง เติมอย่างนี้ก็จะยิงได้อยู่ประมาณสักสองแม็กนะครับ สองแม็กก็คือแม็กละยี่สิบสี่นัด ยี่สิบห้านัดเนี่ยก็ห้าสิบนัดก็หมดนะครับ ปื๊ดปุ๊บมาประมาณนี้ เรามายิงทดสอบกัน โอ้ถือว่าแรงมากนะครับ สามร้อย ยี่สิบสาม สามร้อย ยี่สิบสาม นัดที่สอง สามร้อยยี่สิบสาม สามร้อยยี่สิบสาม ถือว่าลมดีนะ วันนั้นเรายิงลืมยิงออโต้ วันนี้เรา ดึงแขวนสไลด์ไปก่อน นะครับ แล้วก็ นี่ ปรับมาแล้วนะ ค่อนข้างแข็งนะครับ บิดแรงๆนิดนึงนะ ประมาณนี้นะ full auto โอ้ มันเตะหนักมากเลยครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอา speed loader มาก่อน ขอสักชุดหนึ่งนะครับ นี่ หมดนะแม็กที่สอง เดี๋ยวเราลองกลับมาเป็นที่ semi นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้แรงดันในแก๊สใน magazine มันเริ่มอ่อนละ มันลื่นเป็นซิลิโคนนะครับ อ่าได้ละ เนี่ยแก๊สแก๊สไม่มีแล้วครับ แก๊สอ่อนละ แล้วก็เติม อีกรอบหนึ่ง ความรู้สึกผมนะครับ ผมรู้สึกว่ายิง full auto แล้วมัน smooth มากเลยเพื่อนๆ มันมันถีบไม่หนักนะครับ มันถีบไม่หนักเหมือนกับปืนเก้าสิบแปด มันถีบแบบนิ่มๆ แล้วก็ความรู้สึกก็คือ เหมือนมัน มันมันไม่ค่อยเปลืองแก๊สนะครับ เพราะว่าสไลด์มันไม่ต้องโบใช่ไหมครับ ไอ้ที่มันโบก็คือตัวลูกสูบที่มันวิ่งวิ่งอย่างเดียว และยิง ค่อนข้าง speed ถ้าเป็น auto ตัวนี้นะครับ ขออีกทีนึงเถอะ auto สนุกเถอะ อืมได้ละ หมด นี่ มัน speed ดีนะครับ มันค่อนข้างไหลลื่น ให้หมดเลยเนาะ หมดนะครับ หมด โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวก็แล้วกันนะครับสำหรับปืน Galaxy Model Glock นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เอาปืนตัวนี้มายิง Full Auto ให้เพื่อนได้เห็นแล้วนะครับ เห็นระบบเห็นการทำงานของมัน ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ทำการรีวิวแบบ ครบทุกอย่างนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยกันแล้วกันนะครับ เราจะได้คลิปทำคลิปวิดีโอออกมาทุกวันให้เพื่อนได้ชมกันง่ายๆนะครับ แบบช่างยนต์บีบีกันลำปาง ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ